เรื่องเล่าปลูกจิต ตอนสร้างอาชีพจากการนอน ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าวิชา วิชาอาศัยอยู่กับพ่อแม่ ซึ่งมีอาชีพเป็นพ่อค้า วิชาไม่เคยช่วยงานของพ่อแม่เลย ในแต่ละวัน วิชาจะใช้เวลาไปกับการนอน วิชานอนตั้งแต่เช้ายันค่ำ ตื่นมาแค่เพียงตอนทานข้าว จนพ่อแม่ทุกข์ใจ ด้วยกลัวว่าลูกจะลำบาก หากพ่อแม่ไม่อยู่ จึงเข้าไปคุยกับวิชา วิชา ลูกไม่คิดจะไปหางานทำบ้างหรืออย่างไร อย่างน้อย ลูกมาช่วยพ่อกับแม่ขายของก็ยังดี หากพ่อแม่ไม่อยู่ ลูกก็ยังสามารถทำงานต่อจากพ่อแม่ หาเงินเลี้ยงชีพลูกต่อไปได้นะ ผมไม่ชอบการค้าขายนะพ่อ แล้วลูกชอบอะไรล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เลยเอาแต่นอน เพราะคิดไม่ออกว่าผมจะทำอะไรดี
เช้าวันหนึ่ง ขณะที่วิชานั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน มีคุณยายข้างบ้านเดินผ่านมาพอดี วิชาจึงชวนคุณยายมานั่งคุยด้วย
ทำไมดูคุณยายอ่อนเพลียจังครับ ยายนอนไม่ค่อยหลับนะ ทำยังไงก็ไม่หลับ ในแต่ละวันได้นอนก็แค่น้อยนิด เลยไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรง อยากรู้จริงๆ เขาทำยังไงให้นอนหลับสบายกันได้นะ อ๋อ คุณยายครับ มาครับ มาครับ ผมจะช่วยคุณยายเอง ก่อนอื่นนะครับ คุณยายลองทำตัวให้ผ่อนคลาย อย่าเครียดก่อนเวลาเข้านอนนะครับ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างลง อย่าเก็บมาคิดเวลาจะนอน วิชาได้อธิบายถึงวิธีการทำให้นอนหลับได้สบาย และลองให้คุณยายนำกลับไปฝึกทำดู หลายวันต่อมา คุณยายดูหน้าตาสดใส เดินผ่านมา และแวะเข้ามาขอบคุณวิชาที่ช่วยสอนวิธีการนอนหลับ ให้หลับได้อย่างสบาย พอวิชาได้ยินคำขอบคุณจากคุณยาย ก็รู้สึกปลื้มปิติ และคิดขึ้นมาได้ว่า เขาจะสามารถทำประโยชน์ให้กับผู้คนได้อย่างไร และสิ่งสิ่งนั้นจะสามารถสร้างเป็นอาชีพได้ด้วย วิชาจึงรับเป็นที่ปรึกษาแก้ปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับของคนในละแวกนั้น ยิ่งวิชาช่วยแก้ปัญหาให้ผู้คนมากขึ้น ผู้คนก็ให้ผลตอบแทนกลับมามากขึ้น วิชามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำมาก และเขาก็ทำมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่องเล่าปลุกจิตตอนนี้สอนให้รู้ว่าเราทุกคนล้วนมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำความสามารถที่เรามีนั้นมาสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นได้อย่างไร เมื่อใดที่นำความสามารถมาสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ นั่นคือการสร้างคุณค่าให้ตัวเอง และคุณค่านั้นก็สามารถนำมาสร้างเป็นอาชีพให้เราได้เช่นกัน มาร่วมปลุกจิตให้ดีงามกับช่อง เรื่องเล่าปลุกจิต สามารถติดตามเรื่องเล่าปลุกจิตใหม่ๆได้ที่ช่อง YouTube Channel และแฟนเพจเรื่องเล่าปลุกจิต ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะ